ที่จังหวัดยะลานะครับเรือนจำกลางยะลาทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ต้องขังถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ภาและอำนวยความสะดวกให้การเข้าถึงบริการของรัฐอย่างเท่าเทียมครับ เรือนจำกลางยะลาโดยศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำหรือศูนย์แคร์ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ต้องขังส่วนสวัสดิการและสงเคราะห์ผู้ต้องขังร่วมกับร่วมกับสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครยะลาครับสำนักบริหารทะเบียนภาคเก้าสาขาจังหวัดยะลาจะทำโครงการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่ผู้ต้องขังภายใต้นโยบายเราจะไม่ทิ้งกันเพื่อให้ผู้ต้องขังได้เข้าถึงบริการของรัฐอย่างเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไปและมีเอกสารประจำตัวไว้ใช้ยามจำเป็น สำหรับเรือนจำกลางยะลาครับปัจจุบันมีผู้ต้องขังรวม หนึ่งพันเก้าร้อย คนเป็นผู้ต้องขังชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนและมีผู้ประสงค์และมีผู้ต้องขังประสงค์เข้ารับบริการทำบัตรประชาชนครั้งนี้ สามร้อย คนครับ
นายนนทรัตน์หอมศรีประเสริฐผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลากล่าวว่าปัจจุบันมีผู้ต้องขังบางรายไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรสูญหายบัตรหมดอายุทางเรือนจำจึงเสนอโครงการและประสานเทศบาลนครยะลาให้นำอุปกรณ์ทำบัตรประชาชนมาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องขังเนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนมีความจำเป็นโดยเฉพาะเวลาเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลหรือใช้สิทธิต่างๆของกรมราชทัณฑ์ด้านผู้ต้องขังรายหนึ่งที่เข้าทำบัตรประจำตัวประชาชนในครั้งนี้บอกว่าอยู่เรือนจำมา แปด ปี และจะพ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดีใจมากที่จะได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับขอบคุณศูนย์แคร์เรือนจำนะคะและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่งานเทศงานทะเบียนของเทศบาลนครยะลาค่ะที่ได้เข้ามาให้บริการ
ครับ ผู้ต้องขังรายนี้นะครับก็ได้ทำบัตรหายนะครับจึงถือโอกาสครั้งนี้เนี่ยทำบัตรใหม่เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ทั้งกรณีเจ็บป่วยกรณีเดินทางเดินดำเนินการด้านการเงินและสิทธิประโยชน์ในการลดโทษอภัยโทษต่างๆครับ
ค่ะ